ในยุคที่ยานยนต์ไฟฟ้ากำลังกลายเป็นกระแสหลักในตลาดโลก หนึ่งในรุ่นที่ถูกจับตามองมากที่สุดและเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างดีไซน์ไอคอนิกจากอดีตกับเทคโนโลยีล้ำสมัยในอนาคตก็คือ Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 ที่มาพร้อมโทนสีใหม่สุดพิเศษอย่าง สีม่วงเข้ม ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของรถตู้ไฟฟ้าคันนี้เปลี่ยนจากความเรียบง่ายไปสู่ความหรูหราและมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้นกว่าเดิม การกลับมาของตำนานรถตู้มิโครบัสในเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบไม่ใช่เพียงการสานต่อประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นการปักธงว่า Volkswagen กำลังก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนอย่างมั่นใจ โดยเฉพาะกับรุ่นปี 2026 ที่ถูกพัฒนาต่อยอดทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีภายในห้องโดยสาร เมื่อพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของ Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 สีม่วงเข้มต้องบอกเลยว่าเป็นโทนสีที่ทำให้รถคันนี้โดดเด่นและแตกต่างจากภาพจำเดิมๆของมิโครบัสที่เคยมาในโทนสีสดใสหรือแบบทูโทน เพราะโทนสีม่วงเข้มนี้สร้างบรรยากาศที่หรูหรา ลึกลับและทันสมัยราวกับงานศิลปะบนท้องถนนตัวถังยังคงใช้เส้นสายที่โค้งมนเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานกับไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่มีลายเส้นเรียวยาวทันสมัย เชื่อมต่อด้วยแถบไฟเลดบนกระจังหน้าทำให้ด้านหน้าของรถดูมีความล้ำสมัยและเป็นมิตรในเวลาเดียวกัน โลโก้ Volkswagen แบบเรืองแสงไฟเลดยิ่งเสริมความพรีเมียมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ด้านข้างของรถ ID. Buzz 2026 ยังคงสัดส่วนที่เน้นความกว้างและความสูงเพื่อความอเนกประสงค์ แต่เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่ลายใหม่ที่ออกแบบให้รับกับโทนสีม่วงเข้มอย่างลงตัว เส้นสายด้านข้างถูกออกแบบให้สะอาดตาแต่แฝงด้วยความแข็งแกร่ง ดูแข็งแรงแต่ก็ยังคงความเป็นมิตรในแบบรถครอบครัวไฟฟ้า สัดส่วนของกระจกบานใหญ่ยังคงช่วยให้ผู้โดยสารได้รับมุมมองที่โปร่งโล่งสบาย ขณะเดียวกันการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมบางๆรอบตัวรถก็ช่วยยกระดับความหรูหราให้เหนือกว่าเดิม หากมองจากด้านหลัง ID. Buzz Electric 2026 ยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายเลดที่พาดยาวเชื่อมกันทั้งสองฝั่ง มอบความรู้สึกทันสมัยและล้ำอนาคต ประตูท้ายเปิดกว้างเพื่อการใช้งานที่สะดวก โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการใช้รถสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวหรือการขนสัมภาระ ขณะที่กันชนหลังถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น สะท้อนถึงความแข็งแรงและความมั่นใจ เข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความทันสมัยและความหรูหราที่สอดรับกับโทนสีม่วงเข้มภายนอก ห้องโดยสารถูกออกแบบให้โปร่งกว้างตามสไตล์รถตู้ไฟฟ้า แต่เพิ่มเติมด้วยวัสดุพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูงที่ให้สัมผัสหรูหราไม่ต่างจากหนังแท้ และยังมาพร้อมการปรับไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด คอนโซลกลางและแผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้ล้ำสมัย เน้นการใช้งานง่ายและการเชื่อมต่อดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วถูกติดตั้ง เพื่อควบคุมระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมจากแบรนด์ชั้นนำมอบประสบการณ์ฟังเพลงที่เต็มอิ่ม ขณะเดียวกันหน้าปัดดิจิทัลก็ถูกออกแบบให้เรียบง่าย แต่แสดงข้อมูลสำคัญครบถ้วน ทั้งระยะทางคงเหลือของแบตเตอรี่ ความเร็วและโหมดการขับขี่ อีกจุดเด่นของห้องโดยสารคือความยืดหยุ่นของพื้นที่ เนื่องจาก ID. Buzz 2026 ยังคงแนวคิด Living Space on Wheel ที่เน้นให้รถเป็นมากกว่ายานพาหนะ แต่เป็นพื้นที่ใช้ชีวิตผู้โดยสารสามารถปรับเบาะนั่งเพื่อสร้างพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่ทำงาน หรือแม้แต่เปลี่ยนให้เป็นพื้นที่นอนระหว่างการเดินทางได้ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถเลือกเปลี่ยนได้หลายโทนสี รวมถึงโทนม่วงที่เข้ากับสีภายนอก ทำให้บรรยากาศภายในมีความกลมกลืนและพรีเมียม ด้านเทคโนโลยีการขับขี่ ID. Buzz Electric 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน 360 องศา และฟังก์ชันการขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงขึ้นกว่าเดิม พร้อมแบตเตอรี่ความจุเพิ่มขึ้น รองรับระยะทางวิ่งกว่า 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังรองรับการชาร์จด่วนที่สามารถเติมพลังได้จาก 10%ถึง 80%ภายในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 ยังคงคาแรคเตอร์การขับที่นุ่มนวล เงียบและมั่นคงเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล แม้ว่าจะเป็นรถตู้ไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ แต่ด้วยระบบช่วงล่างที่ถูกจูนมาอย่างดี และการกระจายน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้พื้นรถทำให้การเข้าโค้งมั่นใจและการขับขี่โดยรวมมีเสถียรภาพสูง เมื่อพูดถึงราคาแม้ Volkswagen จะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในทุกประเทศ แต่คาดการณ์ว่าราคาเปิดตัวของ Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 ในตลาดโลกจะอยู่ราวๆ 60,000 ถึง 70,000 ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2.1 ถึง 2.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก แน่นอนว่าหากมีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ราคาจะสูงขึ้นตามภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง แต่สิ่งที่ผู้บริโภคได้รับคือรถตู้ไฟฟ้าที่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานอเนกประสงค์ แต่ยังมอบภาพลักษณ์ที่หรูหราทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สรุปแล้ว Volkswagen ID. Buzz Electric 2026 สีม่วงเข้มคือการผสมผสานระหว่างตำนานและอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ห้องโดยสารที่โปร่งกว้างหรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบสนิท หรือราคาที่แม้จะอยู่ในระดับพรีเมียม แต่ก็สะท้อนถึงคุณค่าที่ผู้ใช้จะได้รับ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจาก SUV หรือซีดานทั่วไป ID.
Buzz 2026 คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ทั้งตอบโจทย์การใช้งานและมอบความภาคภูมิใจทุกครั้งที่ได้ครอบครอง และนี่คือหนึ่งในก้าวสำคัญที่พิสูจน์ว่า Volkswagen ไม่ได้เพียงผลิตรถไฟฟ้าแต่กำลังสร้างอนาคตการเดินทางที่เต็มไปด้วยสไตล์และความยั่งยืน